เราอยู่ในงาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะครับ เริ่มแล้วคึกคักมากเลยนะครับสำหรับรุ่นรถที่เปิดตัวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที ไม่ว่าจะเป็น Revo เชิญเลยครับผม ดูครับฝ่ายขายของเราพร้อมแล้ว เชิญเข้ามาสัมผัสได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับผม
รางวัลที่หนึ่ง วิ่งตั้งแต่เช้าจน มืดเลยเนาะ นะคะ ด้วยแรงแห่งรักนะคะน้องเซลเจ็ดพัน เจ็ดพันได้ไหมคะน้อง
ในงานล้วนๆ
ใจในตัวมึงมากเลย ขายออนไลน์ได้เก่งมาก แล้วก็คนสุดท้าย ยังอยู่ในระหว่างการคุยกับลูกค้า พี่บาสสาขาตลิ่งชัน
โอ้ พี่บาสอยู่ไหนอะ
กำลัง กำลัง พัชรี
อ้าวโอเคแจกเลยเปล่า
ยังได้สองครั้ง
ยังค่ะเขาแจก
ลูกค้าแม่ง เดินกลับเฉยๆไม่ได้แล้วเนี่ย
ติดลูกค้าแบบ มาเร็ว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  เอ๊ะ อีกกล้องอีกกล้องอีกกล้อง หนึ่ง สองสาม เอ๊ะยิ้มสดยิ้มยิ้มสดถ่ายคลิปเร็ว โอเคหนึ่งสองสาม โอเคครับ เรียบร้อยครับผมโอเค
เหมือนมหาลัยอยู่นะ เหมือนช่วงมหาลัยอ่ะ เบื่อคนเรือ ได้พี่เดี๋ยวผมให้ นะครับนะครับ วิดีโอนี้วิดีโอนี้ โอ้ยเห็นหมดไหมเนี่ยเหยียบเหยียบเขาอีกชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อย ชิดหน่อยครับชิดหน่อยโอเค นะครับนะครับ หนึ่งสองสาม